ก็สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตกิจกรรมนะครับ ก็วันนี้ครับกิจกรรมเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แมลงนะครับ ตั๋วนำโชค ตั๋วท้าทายทีมนะครับ แฟชั่นนะครับ เนี่ย อะไรอีกครับ ฉลามคลั่งนะครับ ก็ โคตรเยอะเลยครับ กิจกรรมนะครับ ก็น่าจะต้องเสีย ทิกกันอีกแล้วนะครับ เสียคูปองอีกแล้ว ก็ชุดนะครับก็จะเป็น quest Carnival นะครับ แล้วก็ สามารถหาได้จากเนี่ยครับเศษมงกุฎนะครับเนี่ยมงกุฎแอมเตอร์นะครับ ก็ชิ้นละ 70 คูปองครับ สะสมครบ 10 ชิ้นนะครับ เอาไปแลกกล่อง แล้วก็ ในส่วนของตั๋วรางวัลนะครับ หมุนหาปืนฉลามนะครับ ก็วันละ 20 คูปองนะครับจำนวน 14 วันนะครับ ก็กิจกรรมของปืนฉลามนะครับ อยู่ 14 วัน ก็ เดี๋ยวเราไป เล่นด่านนี่ก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ อันไหนคุ้มคลั่ง อ๋อ อันนี้นะครับพ่อมดคุ้มคลั่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปตัวใหม่กันนะครับ เนี่ย เพื่อนไปแล้วอ่ะ เนี่ย เรามี2ใบนะครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยนะครับ ไหนอะ ไปแล้วเหรอ ก็ สุ่มกันจังนะครับเนี่ย โอ้โห 3แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดู skill ของปืนฉลามกันก่อนนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ก็นี่ครับ ต้านเอฟเฟกต์ 30% นะครับ แล้วก็ เริ่มต้นของรอบนะครับ มีโอกาส 50% นะครับ ที่จะได้รับเอฟเฟกต์ Avoid Pit เหรอ Avoid Pit Avoid Pit ไม่สามารถลบล้างได้ครับ เวลา1รอบ ไหนอะ Avoid Pit ไม่เคยเล่นนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็การโจมตีปกตินะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์เลือดไหล1ชั้นนะครับ แต่ละชั้นทำให้เอฟเฟกต์การรักษานะครับ ของเป้าหมายลดลง 20% นะครับ โจมตีลดลง 5% นะครับ เมื่อเริ่มรอบนะครับ รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 3% เหรอรับความเสียหาย 3% นะครับ ของพลังชีวิตปัจจุบันไม่สามารถลบล้างได้และ เว้นการต้านทานเอฟเฟกต์ มากถึง 5 ชั้นนะครับ มันไม่มีผลกับเอฟเฟกต์การรักษาของ monster และเอฟเฟกต์ของกระทบ ขีดจำกัดสูงสุดของความเสียหายที่เกิดขึ้น 10,000 นะครับ ก็ 2 การโจมตีปกติครับทำให้เกิดเลือดไหล 3% นะครับ คูณ 3% เหรอ ของความเสียหายจริงต่อ unit และ ยูนิตที่มีผลเลือดไหล ไม่ได้รับผลกระทบจากโบนัสความเสียหาย และการลดความเสียหาย จำกัด 1 ครั้งต่อ 1 รอบนะครับ ทุกครั้งที่คุณได้รับความเสียหายนะครับ จากลูกกระสุนปืนใหญ่ คุณจะได้รับเอฟเฟกต์กระหายเลือด 1 ชั้น แต่ละชั้นนะครับ เอฟเฟกต์การรักษา 10% นะครับ ไม่สามารถล้างได้และ stack สูงสุดได้ 3 ชั้นนะครับ เป็นเวลา 3 รอบ เมื่อสิ้นสุด turn คุณจะลบเอฟเฟกต์ กระหายเลือด 3 ชั้น เพิ่มเอฟเฟกต์การสูญเสียเลือด 3 ชั้นให้กับศัตรูนะครับ นี่ครับที่อาวุธที่เขาว่าโกงกัน ก็น่าจะโกงแหละ ก็มาแบบ คูปองนะครับ ก็สำหรับ unit นะครับที่มีผลเลือดไหล ให้ได้รับวิสัยทัศน์ล่องหนมองไม่เห็น หรือมองไม่เห็นภายในระยะ ภายใต้ระเบิดควันนะครับ 3 สำหรับ unit ที่มีผลเลือดไหล จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น โอ้โห 20% นะครับ แล้วก็ความเสียหาย จาก unit จะลดลง 20% นะครับ แรงอยู่นะ เหยื่อล่อนะครับ ดึงดูด สร้างความเสียหายครับ 180% ครับ ให้กับ unit ในรัศมี 200 และ บวกกับความเสียหายเพิ่มเติมจำนวนชั้นเลือดไหลครับ คูณ 30% นะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะนะ ได้รับผลกระทบ ได้รับผลการรักษาเท่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเลือดไหล ภายใต้เอฟเฟกต์นี้จะได้รับการเยียวยา โดยความเสียหายเท่ากัน กลืนกินเอฟเฟกต์เลือดไหลได้ถึง 3 ชั้นพร้อมกัน โอ้โหจัดจัด โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไป เล่นตั๋วแบบใหม่นะ ตั๋วแบบ อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูชื่อตั๋วก่อนนะครับ ก็เปลี่ยนอาวุธนะครับ ก็ใช้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะ ก็ใช้เป็น ตัวนี้ดีกว่าครับ เร็วดี เนี่ย แล้วก็รูน ดันนะครับ กดเริ่มกันเลยนะครับ โอ้โห เล่นยากนะ ด่านนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับ เฮ้ย จริงดิ โอ้โห ครบแล้วว่ะ เจ็บเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ย ครบเซตแล้วเหรอ เฮ้ย โคตรดีเลยว่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราได้ของดีไหม กับตั๋วแบบใหม่เนี่ยครับ ตั๋ว ลุ้นโชคนะครับ ก็เหมือนเดิมนี่ ก็ไม่ได้ต่างอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ต่างอะไรเลยนะครับ โอ้โห มีแต่พวกโหดๆนะครับ อ๋อ เจ้ามิวบอกว่า เอาเราไม่เห็นด้วย ก็เจ้ามิวบอกว่านะครับ ก็ค่านะครับ มันจะคูณ2นะครับ 1-2 แต้มนะครับ เนี่ย ค่า นำโชคนะครับ ก็ดีนะครับ แต่น่าจะแจกเยอะกว่านี้อีกอ่ะ 23 ละ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะ 1-2 แต้มไหม ค่านำโชคอ่ะ อยากได้เซตนี้จังเนี่ย เกือบได้แล้ว อีกนิดเดียวนะครับ โอ้โห ตีเราด้วย ก็จบแล้ว ก็เร็วดีนะครับ เจอแต่คนโหดๆอ่ะ ยังเกลืออยู่ ก็หมดแล้วนะ ตัวนำโชค โอ้โห เพิ่มมา3นะครับเนี่ย จาก23นะครับ เป็น26นะครับ โอ้ย ถือว่าดีอยู่นะ คุ้มอยู่ แต่แบบทีละใบคุ้มกว่านะครับ แบบทีละใบเราจะได้ ของรางวัลด้วยไง แต่แบบนี้ก็โอเคอยู่ ถือว่าของฟรีครับ ยังไงก็ได้ แต่ ขอให้หมวกสีทองออกหน่อยเถอะ ของเซตเนี่ย เซตที่ใส่อยู่อะ อยากให้ออกจังนะครับ ก็ขาดอีก3ชิ้นนะครับ โอ้โห แม่นเหลือเกิน ก็เลือดเหลือนิดเดียวละ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ของทองไหม ตอนนี้ก็อยากได้จัดๆเลยนะครับ โอ้โห เซตอะไรอ่ะ คนละเซตกันนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โห ต้องการด้วยนะ แต่คนละเซตกัน หมวกจริงๆด้วย อย่างชอบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูเซตก่อน ใช่จริงๆด้วยนะครับ อีกเซตหนึ่งก็โอเคนะครับ ถอด แล้วก็เอาเซตนี้มาใส่แล้วกัน เนี่ย โอเคครับ ล็อก แล้วก็ย่อยครับ เนี่ย ย่อยเลย เดี๋ยวมาดูครับว่า โอ้โห ได้ทั้งต้านคริแล้วก็ทะลุด้วยนะครับ 2 เซต โอ้โห ขอบวกแล้วกันนะครับ ขอบวกนิดหน่อย สัก5พอ โอเคครับ เรียบ โอ้โห ต้านธาตุครับ 34 ถือว่าโอเคอยู่ ขอลอง เฮ้ย ทองไม่พอ เดี๋ยวแลกทองก่อน ทองไม่พอนะครับ อัปเกรดเล่นๆกันครับ เฮ้ย กดผิดว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่ติดนะครับ ก็อยากได้หมวกอ่ะ ขอเป็นสีทองอ่ะในเซตอ่ะ ก็โอเคครับ ได้ทะลุมาอีก 20% นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ลองสุ่มแล้วครับเนี่ย ลองสุ่มแล้วเมื่อกี้แบบไม่ได้อ่ะ แต่โอ้โห คนนั้นดูดิ น่าจะกดมันมือเลยนะครับ <laughs> น่าจะ 2-3 หมื่นนะ โอ้ ก็ quest ก็เหมือนเดิมครับกับมันวันก่อนนะครับก็เหมือนเดิมเลยก็ส่วนมากจะเป็นแบทเหลือแรงก็โอ้โหเนี่ยเราจะได้2กล่องนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับเติมเลยครับ40 บาทนะครับ80คูปองครับไว้ใช้วันที่4 5 6นะครับ quest ก็เหมือนเดิมลองไปหา quest carnival ชุดกระต่ายดูนะครับก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็กิจกรรมก็มีเท่านี้นะครับอ๋อเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ จับแมลงก่อนนะครับ โอ้โหเล่นทันไหมเนี่ย เรามาดูในส่วนของร้านค้ากันนะครับ นี่ไง Snow Queen นะครับ Snow Queen มาแล้วนะครับถ้าใครอยากได้ก็แลกเลยนะครับ Snow Queen ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ค่อนข้างเก่งในเรื่องของซันโวนะครับในการจบซันโวแบบเร็วๆนะครับ แล้วใครล่ะ ก็ เซริลเปียโกซูซาคุเกนบุ เนี่ยใครขาดอะไรนะครับก็ จัดได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะ การจับแมลงนะครับก็หาคู่ไว้ก่อนเลยนะครับ อ๋อวันนี้ของฟาโรห์นะครับก็โอเคครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ